สาวญี่ปุ่นที่หลงใหลในผัดไทย 2 เดือนครึ่งในเมืองไทย สำหรับใครบางคนมันอาจดูเหมือนช่วงเวลาสั้นๆ ของการทำงานต่างประเทศ แต่สำหรับยูโกะอารากิ นักแสดงสาวจากญี่ปุ่น มันคือช่วงเวลาแห่งการค้นพบ ทั้งรสชาติ วัฒนธรรม และอีกด้านของโลกที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ยูโกะเดินทางมาประเทศไทยเพื่อถ่ายทำผลงานหนึ่ง แต่สิ่งที่เธอได้กลับไปมากกว่านั้น คือความทรงจำที่มีทั้งเสียงหัวเราะ รอยยิ้ม และกลิ่นหอมของอาหารไทย เธอเริ่มต้นจากสิ่งที่ง่ายที่สุด อาหาร ใครจะไปคิดว่าตลอด 2 เดือนครึ่ง เธอจะได้ลิ้มรสอาหารไทยไปถึง 74 เมนู เมนูโปรดที่สุดของเธอไม่ใช่ของแปลก แต่กลับเป็นเมนูพื้นบ้านที่คนไทยกินกันทุกวัน ผัดไทย เธอบอกว่าผัดไทยที่นี่มีอะไรบางอย่างที่ญี่ปุ่นไม่มี ทั้งกลิ่น ความเผ็ด และความสดของวัตถุดิบ จนเธอกินบ่อยขนาดที่นับจำนวนจานไม่ถูกแล้ว แต่ยูโกะก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่เมนูฮิต เธอยังลองของแปลกใหม่แบบไทยแท้ เช่น ข้าวยำ ข้าวคลุกผักสมุนไพรที่ดูเรียบง่าย แต่กลับมีรสชาติลึกซึ้ง เธอบอกว่ามันคืออาหารที่ทั้งอร่อย และมีพลังจากธรรมชาติอยู่ในคำได้แบบสมบูรณ์แบบ อีกหนึ่งเมนูที่เธอพูดถึงหลายครั้ง คือข้าวมันไก่ รสชาติเข้มข้น น้ำจิ้มจัดจ้าน กับความนุ่มของไก่ที่เธอหลงรักทันทีตั้งแต่คำแรก หรือจะเป็นเบอร์เกอร์ไก่ที่เธอเจอในร้านท้องถิ่น ที่อร่อยจนต้องกลับไปซื้อซ้ำ ทั้งๆที่ปกติไม่ได้ชอบเบอร์เกอร์มากขนาดนั้น ขนมหวานกับเครื่องดื่มก็ทำให้ยูโกะประทับใจไม่น้อย เธอลองพุดดิ้งมะพร้าวที่หวานละมุน ขนมไทยทำจากกล้วยกับข้าวโพดที่ดูเรียบง่ายแต่รสชาติลึกซึ้ง และที่เธอหลงรักที่สุดคือสมูทตี้มะยงชิด ที่เธอบอกว่าเหมือนจับเอารสของมะยงชิดมาใส่ไว้ในแก้วได้แบบสมบูรณ์แบบ และแน่นอนว่าเธอไม่พลาดไปเยือนคาเฟ่ชื่อดังอย่าง After You เธอลองแพนเค้กกล้วยที่พอชิมแล้วก็แอบงง เพราะไม่มีเนื้อกล้วยอยู่เลย แต่กลับมีรสกล้วยชัดเจนจนอดประหลาดใจไม่ได้ นอกจากเรื่องอาหาร ยูโกะยังได้สัมผัสประสบการณ์แบบไทยๆอีกหลายอย่าง อย่างเช่น นวดท้อง เธอบอกว่าฟังดูแปลกตั้งแต่ตอนเพื่อนแนะนำ แต่พอได้ลองจริงๆ ก็รู้สึกผ่อนคลายมากอย่างไม่น่าเชื่อ เธอยังพาเราไปดูเสื้อผ้า รองเท้า หมวก ที่ซื้อจากร้านค้าท้องถิ่น เป็นของเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยเสน่ห์แบบไทยๆ และมีโอกาสได้ไปเดินที่ไอคอนสยาม ห้างหรูที่มีโซนตลาดน้ำจำลอง ที่ทำให้เธอสามารถกินอาหารแผงลอยได้ โดยไม่ต้องร้อนหรือเดินเปียกฝน ในทริปนี้เธอยังได้เดินทางไปจังหวัดชลบุรี สถานที่ที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนหยุดเวลา ทะเลที่สงบ หาดทรายที่ทอดยาว และอากาศที่พาใจให้ปลิวเบาๆ เธอบอกว่าที่นี่เงียบพอให้ใจได้ฟังเสียงตัวเองอีกครั้ง สุดท้ายก่อนจะกลับ เธอไปเดินเล่นที่ตลาดนัดจตุจักร ตลาดสุดสัปดาห์ชื่อดัง และยังได้ลองเล่นเกมคีบตุ๊กตาแบบไทยๆด้วย เธอหัวเราะอย่างสนุกสนาน แม้จะคีบไม่สำเร็จสักตัว แต่ก็ได้ภาพความสุขที่เป็นธรรมชาติกลับไป สิ่งที่ยูโกะพูดถึงอยู่เสมอตลอดวิดีโอ ไม่ใช่แค่อาหาร ไม่ใช่แค่สถานที่ แต่คือผู้คนและความรู้สึกอบอุ่นที่เธอได้รับ เธอบอกว่าการใช้ชีวิตที่นี่ไม่ยากเลย เธอรู้สึกปรับตัวได้ง่าย ทั้งวิถีชีวิต สภาพอากาศ และจังหวะชีวิตที่ไม่เร่งรีบ โดยเฉพาะเจี๊ยบ เพื่อนร่วมงานคนไทย ที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้มีครอบครัวเล็กๆ ในต่างแดน ก่อนจากเธอพูดประโยคหนึ่งที่เรียบง่ายแต่ชัดเจน ฉันอยู่ที่นี่ได้นานกว่านี้อีกนะ แล้วเธอก็ยิ้ม พร้อมบอกว่าประเทศไทยคือ Another Sky หรือก็คือบ้านอีกหลังของเธอ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้อีก